Conversation with God สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เล่ม1 เขียนโดย Neale Donald Walsch ตอน 6 นีล แล้วความทุกข์ล่ะครับ การทนทุกข์คือวิธีและหนทางสู่พระเจ้าใช่ไหม บางคนบอกว่ามันคือหนทางเดียว พระเจ้า ฉันไม่ได้ยินดีกับความทุกข์ ใครที่บอกว่าฉันยินดีแสดงว่าไม่รู้จักฉัน ความทุกข์คือด้านที่ไม่จำเป็นของประสบการณ์มนุษย์ ไม่ใช่แค่ไม่จำเป็น แต่ยังไม่ฉลาด ไม่สบาย และไม่ดีต่อสุขภาพเธอด้วย นีล แล้วทำไมถึงมีความทุกข์มากมายนัก ก็ถ้าท่านคือพระเจ้า ทำไมถึงไม่ทำให้มันหมดลงเสียที ในเมื่อท่านก็ไม่ชอบมากถึงขนาดนั้น พระเจ้า ฉันทำให้มันจบลงแล้ว แต่เธอต่างหากที่ไม่ยอมใช้เครื่องมือที่ฉันให้ไว้เพื่อการนั้น เธอเข้าใจไหมว่า ความทุกข์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเหตุการณ์ แต่เกี่ยวกับปฏิกิริยาที่ผู้คนมีต่อเหตุการณ์นั้นๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนเธอรู้สึกอย่างไรต่อสิ่งนั้นถือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฉันได้ให้เครื่องมือแก่เธอไว้ตอบสนอง และมีปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์ในแบบที่จะช่วยลด วงเล็บเปิด จริงๆ คือขจัด วงเล็บปิด ความเจ็บปวดลง แต่เธอก็ไม่ใช้ นีล โทษนะครับ แต่ว่าทำไมท่านถึงไม่ขจัดเหตุการณ์พวกนั้นออกไปเสียเลย พระเจ้า แนะได้เข้าท่า แต่โชคไม่ดีที่ฉันไม่มีอำนาจควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ นีล ท่านควบคุมเหตุการณ์ไม่ได้ พระเจ้า ไม่ได้ เหตุการณ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นที่และเวลา ซึ่งเธอสร้างขึ้นจากการเลือก และฉันไม่มีวันแทรกแซงการเลือกนั้น เพราะจะเป็นการหักล้างเหตุผลที่ฉันสร้างเธอขึ้นตั้งแต่แรกตามที่อธิบายไป บางเหตุการณ์เธอสร้างขึ้นโดยเจตนา บางเหตุการณ์เธอดึงดูดเข้ามาในชีวิตโดยรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง และบางเหตุการณ์วงเล็บเปิดภัยธรรมชาติขนาดใหญ่อาจอยู่ในหมวดนี้วงเล็บปิด ก็ถูกบอกว่าเป็นโชคชะตา ทว่ากระทั่ง โชคชะตาวงเล็บเปิดเฟสวงเล็บปิดก็อาจถือเป็นตัวย่อของ From the Thought Everywhere หรือจากทุกความคิดในทุกหนแห่ง หรืออีกนัยหนึ่งคือจิตสำนึกโลก นีล จิตสำนึกรวมหมู่ พระเจ้า ใช่ถูกต้อง นีล หลายคนพูดว่าโลกอยู่ในกระเช้าที่กำลังดิ่งลงนรก ระบบนิเวศของเรากำลังสิ้นใจ ดาวเคราะห์ของเรากำลังประสบภัยพิบัติร้ายแรงทางภูมิศาสตร์ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หรือถึงขั้นแกนโลกเอียง มีคนที่บอกว่าจิตสำนึกรวมหมู่เปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้ได้ เราช่วยโลกได้โดยใช้ความคิดของเรา พระเจ้า ความคิดที่แปรเปลี่ยนเป็นการกระทำ ถ้ามีคนมากพอจากทุกแห่งเชื่อว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อโลก เธอจะช่วยโลกไว้ได้ แต่ต้องด่วนเลยนะ เพราะความพินาศมากมายได้เกิดขึ้นมาพักใหญ่แล้ว ต้องอาศัยการเคลื่อนย้ายกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ นีล ท่านหมายความว่าถ้าเราไม่ทำอะไร เราจะได้เห็นโลกและสิ่งมีชีวิตบนโลกถูกทำลายงั้นหรือครับ พระเจ้า ฉันได้สร้างกฎจักรวาลทางกายภาพไว้ชัดเจนพอให้ทุกคนเข้าใจ นักวิทยาศาสตร์และนักฟิสิกส์เข้าใจกฎของเหตุและผลเหล่านี้ดีพอ ผู้นำโลกก็ได้เรียนรู้ผ่านพวกเขา กฎเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องนำมาแสดงอีกที่นี่ นีล กลับไปที่เรื่องความทุกข์อีกครั้งนะครับ เราไปได้ความคิดมาจากไหนว่า ความทุกข์เป็นสิ่งดี เช่น นักบุญทนทุกข์โดยไม่โอดครวญ พระเจ้า นักบุญ ทนทุกข์โดยไม่โอดครวญจริง แต่ไม่ได้หมายความว่าความทุกข์เป็นสิ่งดี ผู้อยู่บนหนทางแห่งการเคี่ยวกรำตนเองจะทนทุกข์โดยไม่โอดครวญ เพราะเข้าใจดีว่าความทุกข์ไม่ใช่วิถีของพระเจ้า แต่เป็นสัญญาณบ่งชัดว่ายังมีบางอย่างที่ต้องเรียนรู้ถึงวิถีแห่งพระเป็นเจ้า มีบางอย่างที่ยังต้องระลึกให้ได้ ครูรู้ที่แท้ไม่ได้ทนทุกข์โดยไม่โอดครวญ ทว่าเพียงดูเหมือนทุกข์โดยไม่พร่ำบ่น เหตุผลที่ครูรู้ไม่พร่ำบ่นก็คือ เขาไม่ได้กำลังทุกข์ แต่แค่กำลังประสบกลุ่มสถานการณ์ที่เธอเรียกว่าเกินทานทน ครูรู้ผู้ปฏิบัติจะไม่พูดถึงความทุกข์ เพราะเข้าใจชัดถึงพลังของถ้อยคำ ดังนั้นจึงเลือกที่จะไม่พูดถึง เราพุ่งความสนใจไปยังสิ่งใด เราจะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงขึ้นมา ครูรู้เรื่องนี้ดี เขาจึงกำหนดตัวเองให้เลือกแต่สิ่งที่ต้องการให้เป็นจริง เธอทุกคนเคยทำแบบนี้ในบางครั้ง ในหมู่พวกเธอไม่มีใครที่ไม่เคยทำให้ตัวเองหายปวดหัวหรือไปหาหมอฟันด้วยความเจ็บปวดน้อยลง เพียงเพราะเธอตัดสินใจให้เป็นอย่างนั้น ครูรู้เองก็ตัดสินใจแบบเดียวกัน เพียงแต่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่า นีล แต่ทำไมถึงต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ด้วยล่ะครับ ทำไมต้องมีความเป็นไปได้ว่าจะต้องทุกข์ขึ้นมาด้วย พระเจ้า เธอไม่อาจรู้วงเล็บเปิดและเป็นวงเล็บปิด ถึงสิ่งที่เธอเป็น ถ้าไม่มีสิ่งที่เธอไม่ได้เป็นดำรงอยู่ อย่างที่อธิบายให้ฟังแล้ว นีล ผมยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่า เราไปได้ความคิดมาจากไหนกันว่า ความทุกข์เป็นสิ่งดี พระเจ้า ฉลาดดีที่ยืนยันคำถามเดิม ภูมิปัญญาโบราณเรื่องการทนทุกข์โดยไม่โอดครวญถูกตีความผิดๆจนเดี๋ยวนี้ผู้คนมากมายเชื่อ วงเล็บเปิด หลายศาสนาถึงกับสอน วงเล็บปิด ว่าความทุกข์เป็นสิ่งดี และความรื่นเริงเบิกบานคือความชั่วร้าย เธอจึงตัดสินว่าหากใครสักคนเป็นมะเร็ง แล้วเก็บงำไว้กับตนเอง เขาคือนักบุญ แต่ถ้าใครบางคน วงเล็บเปิด เอาประเด็นล่อแหลม วงเล็บปิด มีอารมณ์ทางเพศสูงและแสดงออกอย่างเปิดเผย เธอคือคนบาป นีล โอ้ ท่านใช้ประเด็นล่อแหลมจริงๆ แล้วยังฉลาดเปลี่ยนสรรพนามจากเขาเป็นเธอ จะสื่ออะไรบางอย่างใช่ไหม พระเจ้า แค่แสดงถึงอคติทางเพศของพวกเธอ เธอไม่ชอบคิดเรื่องที่ผู้หญิงมีอารมณ์เร่าร้อนทางเพศ ยังไม่ต้องพูดถึงการแสดงออกอย่างเปิดเผย เธอชอบนึกถึงภาพผู้ชายที่กำลังจะตายในสนามรบโดยไม่โอดครวญ มากกว่าภาพผู้หญิงร่วมรักด้วยเสียงครวญครางบนถนน นีล แล้วท่านไม่เป็นอย่างนั้นหรือ พระเจ้า ฉันไม่มีคำพิพากษาไปในทางใดหรอก แต่เธอมีคำพิพากษาให้ทุกอย่าง ฉันขอแนะนำว่าการพิพากษาของเธอนั่นเองที่พรากเธอจากความเบิกบานและความคาดหวังของเธอนั่นเองที่ทำให้เธอไม่มีความสุข ทั้งหมดนี้จึงทำให้เธอไม่สบายวงเล็บ disease วงเล็บปิด และเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ นีล ผมจะรู้ได้ยังไงว่าที่ท่านพูดมาเป็นความจริง ผมจะรู้ได้ยังไงว่านี่พระเจ้าพูด ไม่ใช่จินตนาการเลยเถิดของผมเอง พระเจ้า เธอถามอย่างนี้มาครั้งหนึ่ง คำตอบของฉันก็ยังเหมือนเดิมคือ แล้วมันต่างกันตรงไหน ถ้าหากทุกอย่างที่ฉันพูดมานั้นผิด แล้วเธอหาวิธีใช้ชีวิตได้ดีกว่านี้หรือเปล่า นีล ไม่ได้ครับ พระเจ้า ถ้าอย่างนั้น ผิดก็คือถูก และถูกก็คือผิด แต่ฉันจะบอกคำนี้กับเธอ เพื่อช่วยเธอให้พ้นจากความสับสน นั่นคือ อย่าเชื่อที่ฉันพูดแม้แต่คำเดียว แต่ลองใช้ชีวิตตามนั้นดู ลองมีประสบการณ์แบบนั้นดู จากนั้นก็ลองทำแบบอื่นตามที่เธออยากจะสร้างสรรค์ขึ้น สุดท้าย จงมองดูประสบการณ์ของเธอ เพื่อจะค้นพบความจริงของตัวเอง วันหนึ่ง เมื่อเธอกล้าหาญพอ เธอจะมีประสบการณ์ถึงโลกใบที่เห็นว่าการร่วมรักดีกว่าการก่อสงคราม วันนั้นเธอจะชื่นชมยินดี